สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 นะคะ วิชา นักออมวัยทีนนะคะ เป็นวิชาการงานเพิ่มเติมนะ จากสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเราได้เรียนในเรื่องของภาษี แล้วก็หน่วยงานที่จัดเก็บภาษีนะคะ ซึ่งเราได้จบลงไปแล้วนะ สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้มีการ ได้ทำ ใบงานในเรื่องของ ภาษีบุคคลธรรมดา แล้วก็ภาษีนิติบุคคลนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอสมควรรู้ในรอบๆตัวเธอ โดยเฉพาะภาษีบุคคลธรรมดานะคะ ที่เธอได้สืบค้นกันมานั้นนะคะ ทำให้เราได้รู้ว่า บุคคลทุกบุคคลที่มีรายได้ย่อมต้องเสียภาษีนะคะ จะเสียมากเสียน้อยขึ้นอยู่กับ ฐานรายได้ หรือว่าได้รับการยกเว้นภาษีก็ขึ้นอยู่กับฐานรายได้ของแต่ละคนนะคะสัปดาห์นี้จะอยู่ในเรื่องของ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่น แถวบ้านเราอ่ะมีไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีกี่กลุ่มนะคะมาดูกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มออมทรัพย์นะคะ กลุ่มออมทรัพย์เนี่ยกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยก็ เป็นกลุ่มคนในท้องถิ่นนะคะ ที่รวมตัวกันโดยมีเป้าหมายในการระดมทุนจากสมาชิกนะคะ แล้วก็นำมารวมกันนะคะ เป็นกองทุนในรูปกลุ่มออมทรัพย์นะคะ ซึ่งกลุ่มเนี้ยเขาเอาเงินไว้เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านเงินทุนนะคะ ในการใช้ในการประกอบอาชีพหรือว่าใช้จ่ายเมื่อเกิดความเดือดร้อนนะคะ หรือว่าจำเป็นนะคะ โดยการบริหารจัดการของสมาชิก แล้วก็แบ่งปันช่วยเหลือกันและกันในชุมชนนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะเขาก็จะมี กลุ่มสมาชิกของเขาก็จะมาร่วมกันออมเงินนะคะแล้วก็เงิน ที่ออมกันไว้เนี่ย ก็ทำเหมือนทำเป็นการกู้นะคะ สามารถปล่อยกู้ให้กับสมาชิกเท่านั้นนะคะ ก็มากู้เพื่อไปใช้ในการประกอบอาชีพหรือว่าใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะ ซึ่งเงินกู้รู้อยู่แล้วว่าทุกการกู้จะมีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับฐานที่เขากำหนดไว้นะคะ ซึ่งก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายที่เขาระบุไว้ด้วยเช่นกันนะคะ กรณีศึกษานะคะ เช่น ศูนย์เครือข่ายภูมิพลังชุมชนโพตากจังหวัดนครพนมนะคะ นายธนศักดิ์คำด่างเนี่ยประธานศูนย์เครือข่ายนะคะ เล่าว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนเป็นหนี้มากขึ้น เนื่องจากว่า ระบบการผลิตที่ต้องพึ่งพาตลาด แล้วก็นิสัยที่ฟุ่มเฟือยเนี่ยจึงมีการวางแผนแล้วก็หารือเพื่อทางออกให้กับคนในชุมชนนะคะ ซึ่งในที่สุดเนี่ยเราก็ปรับวิธีการผลิตมาทำเกษตรผสมผสานนะคะ เพื่อให้ มีรายได้นะคะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะต้องมีเงินทุนนะคะ จึงมีแนวคิดร่วมกันตั้งกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมีแหล่งเงินทุนร่วมกันซึ่งเป็นทางออกที่ทำให้หลุดพ้นจากภาระหนี้สินนะคะนอกจากนี้ชุมชนของเขาเนี่ยยังมีกลุ่มออมทรัพย์เด็กด้วยนะเพื่อฝึกให้เด็กรู้จักออมแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้รู้จักคุณค่าของเงินนะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่มออมทรัพย์ตัวอย่างแถวบ้านเรามีไหมกลุ่มออมทรัพย์ มีไหมคะ ฮัลโหล มีคนเข้าแป๊บหนึ่งนะ กลุ่มแถวบ้านเรามีไหมคะ ที่เป็นกลุ่มออมทรัพย์ มีไหม มีไหม ลองดูเอานะคะว่าแถวบ้านเรามีไหมมาดูกลุ่มที่2นะคะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ กลุ่มแม่บ้านเนี่ยก็คือกลุ่มของสตรีในท้องถิ่นเรา ที่รวมตัวกันนะคะโดยมีเป้าหมายเนี่ยเพื่อสร้างความสามัคคีนะคะให้เกิดในท้องถิ่นแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเช่นผลิตสินค้านะคะเป็นสินค้าที่ทำจากวัสดุในท้องถิ่น ซึ่งส่งเสริมภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะในการท่องเที่ยวภายในท้องถิ่นนะคะการรวมกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นการหารายได้เสริมให้กับครอบครัวนะคะเช่นกลุ่มแม่บ้านสตรีของสมุทรปราการเขานะคะ ของอำเภอพระประแดงนะ นางวันสิริลิปิสุนทรนะคะเขาเป็นประธาน ของกลุ่มสตรีพัฒนากลุ่มพัฒนาสตรีนะคะ เขาบอกว่าในการรวมตัวของสมาชิกกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี 47 นะคะโดย ได้รับการสนับสนุน จากอำเภอนะคะช่วยจัดหาสถานที่ก่อตั้งร้านค้าชุมชนนะคะ ที่เป็นร้านค้าชุมชนของอำเภอแล้วก็ที่ทำการของกลุ่มสตรีนะคะหลังจากนั้นก็ได้มีการระดมเงินทุนจากสมาชิกนะคะจำนวน 1,500 หุ้นหุ้นละ 100 บาทอันนี้เขาจะกำหนดตายตัวเลยว่าคุณจะซื้อกี่หุ้นก็ได้ แต่ราคาหุ้นหุ้นละ 100นะคะคุณนี้ซื้อ2หุ้นหุ้นละ 100 ก็คือลงทุนไป 200 บาทอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเป็นทุนนะคะหุ้นตรงนี้ก็คือทุนในการดำเนินงานนะคะโดยทางร้านค้าเนี่ยเขาจะรับสินค้าโอท็อปของสมาชิกจากกลุ่มสตรีต่างๆภายในอำเภอเนี่ยมาจำหน่ายซึ่งสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะทั้งของใช้ของกินเครื่องสำอางของที่ระลึกอย่างเงี้ยนะคะก็คือกลุ่มแม่บ้านเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เขาผลิตของขึ้นมาขายนะคะอาจจะเป็นกลุ่มของเขาผลิตเองหรือรับซื้อจากหมู่บ้านข้างๆอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ของที่มาขายของเขาจะต้องมีคุณภาพผ่านกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่2เป็นกลุ่มแม่บ้านแถวบ้านเรามีกลุ่มแม่บ้านไหม มีไหมคะ
ไม่มี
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 ไม่มีเนาะ ต่อไปกลุ่มที่3นะคะ เขาเรียกว่า กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองถ้าเธอได้ยิน เธอจะต้องเคยได้ยิน กองทุนหมู่บ้าน ผู้ปกครองเราต้องเคยพูดถึงไปกู้กองทุนหมู่บ้านนะคะไปประชุมกองทุนหมู่บ้านอย่างเงี้ย ซึ่งมาดูว่ามันคืออะไรนะคะไอกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ยก็คือกองทุน หมุนเวียนในหมู่บ้านและชุมชนนะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนให้ประชาชนเนี่ยไปพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ลดรายจ่ายนะคะตลอดจนบรรเทาเหตุ ฉุกเฉินบรรเทา สิ่งที่ เกิดขึ้น โดยที่เราไม่คาดคิดหรือว่าไม่อยากให้มันเกิดนะคะ แล้วก็เป็นความจำเป็นด้วยนะคะ โดยการจัดตั้งกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ยแต่ละแห่งเขาจะได้รับเงินจัดสรรจากภาครัฐกองทุนละ1 ล้านบาทก็คือกองทุนนี้รัฐบาลจะมีเงินมาให้1 ล้านนะคะก็คือเอามาบริหารกับสมาชิกในชุมชนนะคะ อย่างเช่น การขายผลไม้สดผลไม้ดองเครื่องดื่มนะคะ ของนายสายบัวอินประสิทธิ์ คนจังหวัดนครสวรรค์นะคะเขาเล่าว่าแต่ก่อนเนี่ย <coughs> ครอบครัวเนี่ยมีอาชีพทำไร่อ้อยทำข้าวโพดนะคะไร่ข้าวโพดอย่างเงี้ยซึ่งทำให้รายรับเนี่ยไม่พอกับรายจ่ายจึงมีความคิดอยากมีรายได้เพิ่มนะคะจึงกู้เงินกองทุนหมู่บ้านในครั้งแรกนะคะ จำนวน 10,000 บาทนะคะ เพื่อเอามาซื้อจักรยานยนต์ก็คือรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละเนาะ พร้อมกับต่อรถพ่วงใส่ผลไม้เร่ขายก็คือมีพ่วงข้างขึ้นมานะคะซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต่อพ่วงข้างซะนะคะแล้วก็เอาไว้ขาย ผลไม้นะคะ หาซื้อวัตถุดิบแล้วก็ทำเองในส่วนที่ทำได้ ก็คือ ที่บ้านเขามีอะไรเขาปลูกข้าวโพดเขาปลูกอ้อยก็คือเขาเอามาขายด้วยแล้วก็อย่างอื่นก็ซื้อเพิ่มจากข้างนอกนะคะ ทุกครั้งที่ออกขายเนี่ยเขาจะมีเครื่องดื่มประเภทน้ำแข็งแล้วก็น้ำอัดลมไปขายทุกครั้งโดยตระเวนขายภายในหมู่บ้านแล้วก็หน้าโรงงานนะคะซึ่งเขาจะเริ่มขายตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นซึ่งวันแต่ละวันเนี่ยที่เขาขายได้เนี่ย เขาก็จะได้รายได้วันละ900ถึง 1,200 บาทนะคะ ซึ่งเวลาหักค่าใช้จ่ายแล้วจะต้องมีกำไรเขาจะมีกำไรประมาณ300 บาทถึง400 บาทนะคะหลักในการขายผลไม้ของเขาก็คือ ความสะอาดนะคะวัตถุดิบต้องมีคุณภาพพูดจาสุภาพอัธยาศัยดีนะคะนอกจากนี้เขายังยึดหลักกินน้อยๆกินนานๆกินและกินตลอดไปก็คือเอากำไรแต่พอควรนะปัจจุบันเนี่ยครอบครัวเขามีรายได้มากขึ้นนะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถส่งลูกเรียนได้ทุกคน ถ้าเราลองสังเกตในบ้านเรานะ ในครอบครัวเราอ่ะมีใครว่างงานไหม อยู่บ้านเฉยๆ
มีค่ะ
เนี่ยเราสามารถเอาไปแนะนำเขาได้ว่าไม่ต้องไปกู้กองทุนหมู่บ้านก็ได้ถ้าหากว่ามีเงินทุนอยู่สักก้อนนึงเราสามารถเอาเงินทุนเนี้ยไปซื้อ มีมอไซค์อยู่แล้วส่วนมากทุกบ้านจะมีมอไซค์อยู่แล้วเราก็แค่ไปต่อพ่วงข้างแล้วก็เล่ขายของ แต่เราต้องนึกถึง สถานการณ์ปัจจุบันนะคะว่าตอนนี้มันอยู่ช่วงโควิดเราจะลงทุนมากก็ไม่ได้นะ แล้วก็ความปลอดภัยอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราจะตั้งขายหน้าบ้านก็ได้แต่ถ้าเราวิ่งขายเนี่ยเป็นอะไรที่ถึงที่อยู่แล้วหรือว่าตั้งขายหน้าบ้านแต่ผ่านออนไลน์ก็ได้ก็คือโพสต์ลงออนไลน์ขายผ่าน Facebook ผ่าน IG อะไรอย่างเงี้ยแล้วส่งในพื้นที่ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นอีกทาง ต่อกันด้วยกลุ่มที่4นะคะ ก็คือ ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะหรือสินค้าโอท็อปนะคะหรือ เป็น ผลผลิตที่เป็นสินค้าหรือว่าบริการหรือว่าจะเป็นสถานที่วัตถุที่มีอยู่ในชุมชนหรือว่าจะสร้างให้มันมีขึ้นในชุมชนก็ได้อย่างเช่นน้ำตาลที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนในจังหวัดเพชรบุรีนะคะหรือแม้กระทั่ง ผ้าไหมที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยที่ส่งเสริมโดยรัฐบาลอย่างเด่นชัดเลยก็คือโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะคะข้อความที่บอกว่า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีแค่ใน1ตำบลนะคะ แต่ว่ามี เพียง1ผลิตภัณฑ์เท่านั้น ที่ เด่น แล้วก็เป็นชิ้นเอกเป็นสินค้ายอดนิยมนะคะที่มีอยู่เพียงชิ้นเดียวไม่ใช่ชิ้นเดียวเป็นสิ่งเดียวนะคะที่ เด่นที่สุดในชุมชนนั้นๆนะคะต้นแบบที่มาของแนวคิด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะที่จังหวัดโออิตะนะคะบนเกาะคิวซูนะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดของเขาเนี่ยได้ดำเนินการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ซึ่งประสบความสำเร็จจนเป็นที่รู้จักกัน ทั่วโลกนะคะเดิมเนี่ยจังหวัดนี้เป็นจังหวัดเล็กๆมีเนื้อที่ทางการเกษตรเพียง 10% โอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรม มันค่อนข้างด้อยกว่าจังหวัดอื่นนะคะทำให้ปัญหาในการอพยพย้ายถิ่นของแรงงานจากปัญหาหลายอย่างดังกล่าวเนี่ยทำให้ผู้ว่าเขาพยายามทุ่มความคิดแล้วก็วางแนว นะคะเป็น1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ขึ้นนะคะโดยเน้นให้หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมีผลิตภัณฑ์หลัก1ชนิดนะคะแล้วก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัตถุดิบจากผลผลิตแล้วก็ทรัพยากรในท้องถิ่นด้วยนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ย <coughs> โดยหน่วยงานของรัฐ ได้ร่วมกันทำงาน อย่างเช่นกรมส่งออกนะคะ กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมพัฒนาชุมชน แล้วก็กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ผลการส่งเสริมของกรมต่างๆเนี่ยของรัฐบาล ทำให้มีการ สร้างงานขึ้นมา มีการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ สร้างความเข้มแข็งนะ สร้างภูมิปัญญานะคะ สร้าง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ ยังส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อีก ยังเป็นการสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน นะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมด้านการตลาดนะ ยังเป็นการสนับสนุนพัฒนาเครือข่ายด้านอาชีพนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราสรุปได้ว่าเรามี ที่เราเรียนสัปดาห์นี้จะมีทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มแม่บ้านนะคะ กองทุนหมู่บ้านนะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือสินค้าโอท็อปของเรานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นนะคะ ในภาวะเศรษฐกิจ ที่มีสินค้าและบริการเนี่ยทุกชนิดที่ราคาแพงขึ้นนะคะทำให้คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยต้องประหยัดนะคะรายจ่าย ประหยัดรายจ่ายแล้วก็ช่วยกันหารายได้เสริมในครอบครัวนะคะ ปัจจุบันเขาก็เลยรัฐบาลก็เลยมีโครงการต่างๆขึ้นมาใน 4 กลุ่มนี้นะคะเป็นการรวมกลุ่ม ในการสร้างรายได้นะคะ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตัวนักเรียนเองอาจจะยังไม่ถึงตัวนักเรียน นักเรียนอาจจะคิดว่า 4 กลุ่มนี้ทำไมไกลตัวเราจัง มันไม่ไกลเลยค่ะนะคะ 4 กลุ่มนี้นักเรียนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวนักเรียนได้ 4 กลุ่มนี้ส่งเสริมในเรื่องของการออม การลดค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นตัวเราได้มาวันละ100นะคะ จะใช้หมด100กันไม่ได้นะคะ เราก็ต้องรู้จักที่จะอดออมไว้ สำหรับเงินที่ใช้ยามจำเป็น เช่นเดียวกับ กลุ่มการรวมทางเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งเขาก็ให้ทุกกลุ่ม รู้จักการออม รู้จักการสร้างรายได้นะคะ ช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในครอบครัวนะคะ ตัวนักเรียนเองสามารถทำได้ในเรื่องของการออม การแบ่งเบาภาระผู้ปกครองไม่สร้างความเดือดร้อนนะคะ ช่วยกันประหยัดอดออม แนวนี้นะคะ ถ้าไงครูก็ฝากคลิปการสอนนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากให้นักเรียนติดตามแล้วก็ทบทวนในคลิปการสอนนี้ไว้ด้วย ถ้าไงก็ขอบคุณนะคะ